อ่าสวัสดีครับภาษายครับ
เออสวัส
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดี พี่น้องทั้งหลาย
มาตามภาษาแล้ว FC เขาเป็นมาถ้าไปมาตามภาษาให้เดือนขึ้นโดนแล้วซั่นดอกแต่สิมานำได้ก็บ่ค่อยเห็นกันว่าได้จังหวะกันเสียเอาสาสาพาเหลี่ยมงามเนาะมีเวลาคำนวณโดนเด้อืมก็สิคักพอดีละบ่ได้คำนวณโดนละมันได้ภาษาอันตัวกินข้าวหาฟันคู่ได้จ้วงนี้
ปั่นคู่ว่านี่แม่แอแล
คู่ขาดบ่
เออเจ้าว่าจะไปหาซื้อยามากินอยู่
เจ็บ
อืม
ขาดตัวบ่เขางามคักโพดสิขาดหนี้จากเขาในน้ำมีน้ำอยู่ก็ตันไว้ได้แก้ไขคันมันมีหญ้าเนี่ยมันบ่หัวซา
อืม ตามไปเนาะ ครับ
อันนี้เขางามก็รอเนาะบ่ตันก็ส่งขี้งูโพดเขาซบลบด้วยบ่มีหญ้าพอเส้นไม่ลกจนเขาได้ลุยจนว่า
โอ้คือดี
เออ
พอแห้ง
เห็นของผู้อื่นมีแต่งาน
เฮ้ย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 
อือ
อิหยังคือมาคักมาเนี่ยจะเป็นโชว์ลอตเตอรี่แท้งวดนี้
ไม่สู้อยู่
โชว์
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเลยก็ต้องเบิ่งไป
เออ
ไม่ตรงกันกับคนวันเขาเหรอ
โชว์ลอตเตอรี่
เออเนาะ
ปากจังไดใจจังสั่นแหล้ว
แน่นวะ
เออจักสิถือบ่ถือ
แสดงว่ามักจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ตัวเนี่ย
เออมักคักอยู่
ได้ลอตเตอรี่มาแล้ว
โอ้คนเอามาอ้างเลยวะเงินนี่มาหมานไหมเนี่ยไอ้สายเนาะก็ถือว่านาตาดีที่มักตลอดดอกคือว่างวดวันให้ตัวใดก่อนงวดวัน
โอ้ย วิ่งสองลาง มันออกบอกสิบสอง
ออกสิบสาม
กับสองสองบอกออกสิบสามสามสิบเอ็ด
สาม
โอ้ยบอกเลยมันคือแต่ละแต่ผมภาษาเนาะ
อืม บ้านนี้บ่บอกบนล่างดอกบอกแค่สองสองคู่ ให้ให้ให้คู่เอา
อันนี้ เขียนเขียนเลย
เออสองคู่ว่าหันบอกสี่ตัวว่านี่ยังก็ข้างบนวิ่งศูนย์วิ่งสี่พะนะมันไปเอาหาหกตัวเก่ามาเว้าก็บ่ถือแล้วว่ามีสี่ไปยังเอาหามาใส่อยู่
อืม
บ่ถือกยอมรับว่านี่ออกตัวเก่านี่เขาเจ้าก็สิว่าโอ้ยบ่มีผู้ถือดอกบ่ว่าแต่สิพอสายดอกพอหยังก็บ่ถือดอกเรียกออกตัวเก่าเนาะ
ถูกต้อง
เอาจะเข้าเนาะมักเนาะ
เออบัดนี้เฮาเอาตัวใหม่บัด
เอาตัวไม้สำหรับนำสายเด้อนะครับ
เออเอองวดใหม่บ่ต้องคิดมากบ่ได้ก็เสียซั่นล่ะ
พอสาย
อยู่กับผู้มักอันนี้บ่ได้บังคับกันซื้อเด้อซื้อเด้อออกแท้บ่ได้ว่า
บ่ บ่มีฝันบ่
บ่บ่ได้ฝันมันล่าคักอีหลีว่ะ
มันเฮ็ดงานหนัก
เออจงจงปุ้งกีใส่นั่นแหล้วตีคอกไว้แล้วก็ก้นขี้ดินใส่ปุ้งกีอุ้มให้ว่าขัดแขนไปหมดนี่ที่ไปซื้อยาบ้านนี่เมกดูนี่เจ็บจริง
อื ม อื ม
พอพุ่นเลขมันก็สิได้อยู่น่ะถือบ่ถือบ่ทันได้ฟันธงแต่ว่าลอตเตอรี่ก็ซีมไว้แน่แล้วล่ะ
เด้
อืมคันถือก็สิเป็นหยังบุญอยู่สิสิมีแห้งหลายเติบ
ซื้อแล้วก็ซื้อหลายเลยแล้วซื้อร้อยตัวละร้อยสองร้อยแล้วซื้อ
เออ
จั่งซี้ล่ะหนักจ้ะ
บ่เล่นบ่มักก็เจาะไอ้แจะมักมักหวังประหารรถนะ
อืม เฮ้ย
บ่เขากันเล่ารถให้มันได้ใส่หนีรถบ่
แน่นอน
คักคักคัก
ซื้อเด้
แม่นเดะเนาะซื้อน้อยน้อย
เอ้ยบ่แม่นคุยแล้วโอ้ยไผจะไป
มองเลยไม่ มองเลยไม่จะหาบาทที่บาทเลยนะ
ผู้ซื้อห้าบาทถูกมาก็บ่คุ้มแล้วห้าบาทสิบบาท
โอ้ ยบ่กุมแล้วเนาะกันนั่นก็อย่าซื้อซะ
ห้าบาทว่าติ
เออคันว่ามันคันคันว่าโสสิบ่ถือกอย่าซื้อซะ
ห้าบาท
เสียดายเงิน
เออ
อย่าซื้อเถอะ5บาท10บาทอย่าซื้ออยู่ซื้อนี่ให้มันออกรถออกตัวใด
เด้ นักให้ใจทิมบ่
อือนั่งฟังรุ่นเบิ่งหน้าถ้วยปากเป่ากันนะงวดนี่
โอ้เอาสั่นวะ
อือ นั่งฟังกันออกหยังมากก็ออกรถผู้จังหนึ่งเขาเจ้า ผู้หนึ่งเขาเจ้าบ่ซื้อเกียร์ดีหรือว่า
อืม
บ่พื้นหวย แต่ว่าเฮานี่ซื้อทุกงวด
ใจมันมักเนาะ
ใจมักแล้ว จนซื้อทุกงวดพุ่นแล้วคือนั่นฮอดวันที่หนึ่งวันที่สิบหกแท้คือนั่นฮอดวันที่ถึงวันที่สิบหกแท้แล้วสิ้นเดือนแล้ว
เฮ้ย
ฮอดที่บ่
โอ้ดีเลยไงสายเลย
โอ้ถ้าอยากแบบนั้นก็ซื้ออันนั้นตั่วเรียกเพื่อนบ้านมันจั่งเร็วเนาะ
เออเพียนบ้านเร็วอยู่มันหังบ่มักคืออั่นหวยรัฐบาลวะ
ก็สิซื้อ
เอาวิ่งกันเลยภาษาเฮา
ซื้อดู๋ปานใด
วิ่งกันเลยครับ
ศูนย์มุ่นมึงกึ่งวะ
วิ่งวิ่งศูนย์มันมึงกึ่ง
บ่คักกับวันนะมันนี่ตัวเดียวอ่ะ
ศูนย์มันเป็นบางเป้าล่ะเอิมตัวเดียว วิ่งศูนย์ตัวเดียว
เออเอามันถือเรื่องวันนี่
สาธุสมพรปากหมอรวยอยู่จากถือคักจะได้
เอา
มันมันมีสองคู่
ตัวใด
ศูนย์สามกับศูนย์สี่นั่นบ่ต้องกลับตัวซ้ำเพียงแต่ว่าให้บนรางเน้นศูนย์สี่ล่ะ
อืม
เน้นล่างน่ะโดยมากเขียนเขาเจ้าว่าให้ให้เน้นล่าง อันกันบน
เงินสูซี่วะ
เน้นศูนย์สี่ตัวมัก
เออคือ
เออเน้นเลย เน้นล่างน่ะแต่ว่ากันบนมันออกได้ แต่ว่ามักล่างหลายก็บนงวดนี่
อืมเน้น
เรียกหมู่นี่
เน้นล่างวะ
เออ
กันบน
กันบนซ้ำนี่เขาเจ้าก็เข้าใจแล้วกันคนฉลาด ว่าโอ้พอพอสายนี่มักศูนย์สี่ตัวว่าสั่น
ใส่มาเบิ่งดู
อัน จะคักบ่คักแล้ว <coughs> เน้นบ่คัน
นี่สามใบสี่ใบไม่ใช่เดียวตัวนี้
เน้นล่างกันบน
อือออกหยังก็จ้างแล้ว
อ่ามักศูนย์บ่ศูนย์ศูนย์สามตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถภาษาขนาดบ่อยลงน้ำบ่สองหนึ่งนี่บ่หรือมาแตาไทย
บ่ มักนะมันจะใส่ลงท้ายว่าศูนย์สี่เอาเลยเอาแต่สิ
โอ้เอาเลยเนาะ
เออศูนย์สี่ตัว
ว่าหยัง เออ
เออเนาะสองใบแล้วพี่น้องเนี่ยหนาหลังเลยแล้ว
หนึ่ง ศูนย์สี่
หน้าหลังน่ะสุดนั่นสองร้อยเศร้า
เออเออ สองเอา
ซื้อทิมดวงเป็นสั้นเลยเพื่อจะนั่นหลายมันสิบ่
อืม
ให้มันได้ทั้ง
โซ่ได้รางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
เออก็ก็บ่สัวถือกลางถือกลางจังสิมันก็ได้แล้วนี่สี่พันก็มีแห้งแน่โดนบ่
ไปถึงรางวัลที่หนึ่ง เออ
ก็ได้ละสี่พัน
หมายถึงว่าล่างศูนย์สี่ว่าซั่นก็ได้ก็ก็จักสิแม่นบ่แม่นดอกมันนั่งเฮาซื้อไว้เนาะหมอรวยมักเด้จังว่าโซ่ให้พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งนำผู้ใดมักก็ซื้อ
ครับ
ที่แน่ๆมักศูนย์น่ะแต่ว่าบนล่างนี่มันออกได้บ่ได้เน้นว่าล่างอย่างเดียวบ่ได้บนก็ได้ล่างก็ได้เด้
ฟังฟังภาษาเพื่อนแล้วลืมเลยเฮา
เออ
ลืมลืมฮอดเวลาโทษ
แล้วเว้าดีหลายจนลืมเนาะ
เออเว้าให้พี่น้อง FC บ่เว้าให้เสียก็ใส่วิจารณญาณในการรับชม
เอาภาษาวิ่งศูนย์เด้อนะครับ
เงินใครเงินมัน
ให้มาศูนย์สามศูนย์สี่เนาะ
ค่ะ
เน้นบนเน้นล่างการบนเนาะวันนี้ศูนย์ตัวเดียวไอ้ต้อยนะครับ
ค่ะ
บ่ยกำลังขึ้นว่าสิไปหาอยู่
คือดวง
เป็นดวงดีเลยเฮาไหมนั่นนะครับถึงวันนี้มีแม่นวะโอ้ยนะครับเอา
เออสรุปให้พี่น้อง FC เขาเจ้า
ตามนี้เราเรียกว่าทรายแขน
ใส่วิจารณญาณในการรับเปิ้งรับชม
สองคู่แขนๆซั่นได้บ่
แตกแตกแตกพี่น้องเลย
ใส่วิจารณญาณในการรับชม
เอาวันนี้แตกเด้อนะ
เออ บ่ให้บังคับซื้อหรอก
ให้สองคู่แขนๆนี่บ่
เออ
บ่มักก็ผ่านไปแล้วเนาะเงินไผเงินมันเด้
มังในเอฟซีบอกตามเดี๋ยวตามอีกได้หมดเลยว่า
เออ
ก็เดี๋ยวจะจากกันซื่อ
เขาเจ้ามักเลขพอสายมันน้อยโตเนาะ
เออมาตัวแล้วก็รุดทีละแต้ม
แม่นอยู่น้อยโตแล้วก็
โอ้ยวันนี้แม่งซื้อศูนย์สี่ศูนย์ห้าแม่ง
แม่นอยู่
ก็แล้วแต่แล้ว
ซื้อขึ้นซื้อลงแต่
เฮ้ยใช้แล้วรุดทีละแต้มไหมเนาะ
เออออกตัวใดก็สร้างแล้วเน้นศูนย์สี่
อืม
บ่ให้กลับซ้ำ
กลับมาได้เครียดเลย
เออเพียงแต่ว่าบนรางแค่นั้น เอาได้ได้เขียนให้เพิ่นบ่ล่ะว่าบนรางบนวายรางอย่างเดียวเด้
นี่ดิเน้นล่างกันบน
เน้นล่างกันบนค่ะ
เออเออนั่น แนวสิมามีศูนย์สี่ออกบน
เออ จะมาตัวไหน
จักมักบ่มักแล้วข่อยซื้อสองใบพุ่นแล้วศูนย์สี่
ซื้อฮอลลอตเตอรี่ผมเจ้าธรรมดาดิ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เออเนาะถือว่าไงสายเฮา
เขาซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
ฝันดีเนาะไปปั่นคู่ปั่นขั้นผมบ่ขอจะให้จะหน้าเป็นเนาะ
อุดหนุนบ่ขอบ่ขอก็ถือก็ดอกงวด
เว้ยวางจังซี่ล่ะ
อันใดอยู่ถืออีหลีนะใครพอได้เงินซื้อปุ๋ย
เอาแท้เอาแท้งวดนี้
อย่าเฝ้าลุก
สูตรเดียว
ลุกไปใช้แล้วเนี่ย
ที่
นั่น
ที่
ก็สิลุก
เอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้พี่น้อง FC เพิ่นก็ถามหาอยู่ละผู้เพิ่นติดตาม
ตามหาตามหาตามหา
อืมว่าบ่ถือมันก็ใกล้อยู่
ครับ
เออผิดพลาดแต้มเดียวมา
เออว่าเดามันก็เดาเดาใกล้เดาแม่นอยู่ก็บ่เดาละมันก็มีสูตรเฮ็ดอยู่สูตรวิธีทำอยู่
ถ้าเตรียมเดียวประจำเลย ครับเอาให้ตัวเจ้า
ไปหน่อยตัวได้ไหม
ก่อนสิได้ตัวเลขออกมานี่ก็
สรุปไปพอสายนะ
สรุปอันพ่อสายเพิ่นว่าเพิ่นให้วิ่งศูนย์เพิ่นมักหลายศูนย์มึงเกิ่งตัวบักไงจับคู่ให้ก็ศูนย์สามศูนย์สี่เน้นล่างกันบนค่ะศูนย์สี่เน้นล่างกันบน
ครับเอาให้โชคให้มัน
มีแค่นี้เลขพ่อสายคู่เดียวเขียนเขียนเอ้ยสองคู่เขียนเขียนซ้ำนี่ล่ะ
ครับผม เอาเลยยกช่องเนื้อสำหรับภาษาวันนี้
ค่ะ
มักน้ำเพิ่นอยู่ติดศูนย์
ค่ะ
เอาโชคโชคมันมันลำลำเลยด้วย
ค่ะ
อ่าให้ถือรางวัลที่หนึ่งเด้อนะครับถือ
ลำด้วยลำด้วยสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ถือรางวัลที่หนึ่งไอ้โมเลยจะไม่กินก่อยน้ำเลยเด้อ
ค่ะ
เออก้อยนี่เขาบ่ทันได้เศร้าขาคงสิได้กิน <laughs> งัวคนก็เลี้ยงอยู่
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าพอสายกินสุกสถานเดียว
เต้ไม่กินที่บางอย่าง
บ่กินเด็บจ้ะ
โอ้ย หลายปีแล้วเด้บ่กิน
โอ้เนาะ
กินเนี่ยงัวจะสุกซะก่อน
ถ้าเขากินสุกก่อนเนาะ
มันลาบสุกนะกินก็บ่ได้ผิดหยังแต่ว่าว่ามันดิบก็เลยเศร้ากิน
เจ้ากินเนาะ
กินสุกโอ้ยก็สิกินแต่ปลาเลยก็บ่มีโปรตีนบ่ไหวบ่กินเนี่ยสัตว์
ค่ะ
ผมมีกำลังคนคุณขั้นแท้แล้ว
แม่นอยู่เนาะ
สิมากินแต่ปนปูปนเห็ดอยู่นี่
ครับเลย เอาขอบคุณภาษาไทยครับที่แบ่งปันในทางเนาะให้โชคให้มาได้กินควายกินสิ้นนะครับเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เออมันมันทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย.